เรือนจำกลางขอนแก่นเตรียมใช้เรือนจำพลเป็นโรงพยาบาลสนาม หลังมีผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สามร้อยสิบห้า คน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายสมมาตร สุราช ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวกรณีพบผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางขอนแก่น ที่มีผู้ต้องขังทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกลุ่มผู้ต้องขังมีอาการป่วย เป็นไข้ ไอ และมีน้ำมูก จึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สำนักงานป้องกัน ควบคุมโรคที่ เจ็ด และเรือนจำ จังหวัดขอนแก่น ให้ดำเนินการตรวจคัดกรองผู้ต้องขังที่เป็น กลุ่มเสี่ยงจำนวน สิบห้า คน พบว่าผู้ต้องขังชาย สาม คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงได้ขยายผลตรวจผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน ขณะนี้พบผู้ต้องขังยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน สามร้อยสิบห้า คน ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ จึงได้วางแผนควบคุมโรคในรูปแบบบับเบิ้ลแอนด์ซีล
ระหว่างนี้ได้ประสานกับทางเรือนจำขอนแก่นในการดำเนินการคือ ผู้ต้องขังที่ติดโควิดทั้ง สามร้อยสิบห้า คน แยกกักตัวในโรงนอน ในหอประชุม เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนกับกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งตรวจเชื้อกลุ่มเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ไม่พบผู้ติดเชื้อ โดยคลัสเตอร์ เรือนจำนี้วางแผนควบคุมโรคในรูปแบบบับเบิ้ลแอนด์ซีล ห้ามเข้า ห้ามการเข้าออก ไม่รับผู้ต้องขังรายใหม่ และไม่เคลื่อนย้ายผู้ต้องขัง ขณะเดียวกันได้เร่งตรวจกลุ่มผู้ต้องขังหญิงทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า คน หากผลเป็นลบวางแผนเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังแดนหญิงไปที่เรือนจำพล เพื่อปรับพื้นที่แดนหญิงเป็นโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ และโซนกลุ่มติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการในส่วนของผู้ต้องขังอีกกว่า สามพัน คน ที่ไม่ได้ตรวจหาเชื้อ ได้วางแผนเชิงรุก โดยการเอ็กซเรย์ปอด ผู้ต้องขังทุกคน หากพบปอดปกติ หากขออภัยค่ะ หากพบปอดผิดปกติ จึงจะย้ายไปรักษาที่โซนพยาบาลสนามเรือนจำ